สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คนรอบตัวเขาคิดยังไงกับคุณ คนรอบตัวเขาหมายถึง อาอาจจะเป็นครอบครัวของเขานะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนฝูงเพื่อนสนิท หรือใครก็ตามที่อยู่รอบๆตัวเขาแล้วเรารู้จักคุณอะนะ มาดูกันซิว่ามุมมองของคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขา เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นแบบไหน เป็นยังไงนะคะ โอเค Nine of Pentacles Nine of Cups สี่เหรียญ Nine of Swords King of Pentacles Nine of Wands Seven of Cups เท่าที่เปิดมาเนี่ย ผู้อ่านว่าคุณต้องเป็นคนที่หน้าตาดี หรือบุคลิกดี เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ บางคนสวยหล่อเลยแหละ นะ พอเท่าที่ดูเนี่ยเขาเขามองคุณอย่างนั้นน่ะ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ว่าว่าดูเป็นคนมีเสน่ห์ ดูเป็นคนสวยคนหล่อ แบบมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ย สิบดาบสิบไม้ โอเค Five of Cups อ่ะ สิ่งที่คนรอบข้าง คนรอบตัวเขานะคะ คิดกับคุณเนี่ย อย่างแรกเลยอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ สวยหล่อ ดูมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดเยอะ เสน่ห์แพรวๆ และตอนนี้ ผู้อ่านเท่าที่ดูนะ ผู้อ่านว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ หลายคนน่าจะเป็นพลังงานส่วนใหญ่เลย ก็คือคุณกับเขาอาจจะจบกันไปแล้ว เลิกลากันไปแล้ว คุณอาจจะเป็นแฟนเก่าของเขา เพราะตอนเนี้ย เนี่ยทำไมผู้อ่านถึงรู้สึกอย่างนั้น เพราะไพ่มันออกมาค่อนข้างที่เหมือนจะแบบว่า เออ เหมือนมันเป็นเรื่องราวในอดีตไปแล้วนะคะ และไพ่ใบแรกของคุณอะคือ Nine of Pentacles มันเหมือนกับว่าตอนเนี้ย คุณอาจจะอยู่ในสถานะโสด ในสถานะที่เอ่ออยู่คนเดียวแบบไม่ได้ไม่ได้คบหากับใครจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคนคุยมีคนเข้ามาจีบคุณบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นที่จะคบหาแบบเป็นแฟน คบหาจริงจังแบบเปิดตัว แต่อันนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นมองคุณนะ ซึ่งความจริงแล้วคุณอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม คุณอาจจะแบบคบหากับใครจริงจังแล้ว แต่ว่าอันนี้คนรอบตัวเขามองไง คนรอบตัวเขาอาจจะไม่รู้ ไม่รู้เรื่องคุณ จริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นมุมมองของเขาอะเนาะ เขาก็มองว่าเออตอนเนี้ย ตอนที่คุณ อยู่คนเดียวโสดๆสวยๆหล่อๆเนี้ยนะคะ คุณดู คุณดูมีออร่า คุณดูมีความสุข คุณดูเป็นคนโสดที่ อยู่ด้วยตัวของตัวเองได้ ชีวิตดีๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เป็นคนโสดที่มีเสน่ห์แพรวๆมากๆ เป็นคนที่ ดูดี มีคนอยากเข้าหาเยอะแยะ แล้วคุณก็ดูจะมีช้อยส์เข้ามาเยอะแยะมากมาย อืม เขามองอย่างนั้นนะคะ และคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ น่าจะ น่าจะฐานะดีหรือว่า คุณอาจจะทำตัว ทำตัวให้ ให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาเลยมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ฐานะดีคนหนึ่ง ชีวิตคุณดูแบบสุขสบายอะค่ะ ดูไม่ได้เดือดร้อน เรื่องเงินทองอะไรมากมายนัก ในสิ่งที่เขามองนะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ย เอ่อ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง สูง อืม บางคนมองว่ามีอีโก้ คุณมีอีโก้สูง แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมใคร ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วย เวลาที่ คุณไม่พอใจหรือว่าโกรธหรือว่าเคืองอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างที่จะ ตรงไปตรงมาค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบฟาดฟัน ไม่ใช่คนที่ไม่พอใจแล้วเก็บเงียบ อืม แต่เป็นคนที่ ลุยๆหน่อย ค่อนข้างลุย พร้อมที่จะ ปะทะ เออ พร้อมที่จะปะทะ กับ กับคนที่คิดต่างหรือว่าคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ ทำให้คุณรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ แต่คุณอ่ะเป็นคนที่ ความจริงแล้วอ่ะมีความอดทน มีความพยายามที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว นะคะ แล้วไม่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอ่ะ อย่างที่บอก เรื่องงาน เรื่องงานของคุณ ถ้า ถ้าคุณทำงาน งานหนักแค่ไหน คุณสู้ หนักเอาเบาสู้ อืม ไม่ยอมแพ้ หรือแม้แต่เรื่องอื่นๆ เวลามีปัญหา มีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย แม้แต่เรื่องของความรัก ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรัก ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆ ถ้าไม่สุดจริงๆอ่ะ คุณไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะ คุณไม่ได้ยอมปล่อยมือง่ายๆ ไม่ได้เลิกกับใครง่ายๆ อืม เขามองว่าคุณค่อนข้างมีความอดทนแล้วก็ความพยายามอ่ะ ถ้า เนี่ย ถ้าเลิกกันก็คือมันถึงที่สุดแล้ว มันถึงที่สุดแล้วจริงๆ คุณถึงแบบยอมจบ ยอมเลิก แต่พอเลิกกันไปแล้วเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฝังจิตฝังใจ กับเรื่องราวในอดีต เป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดอยู่เหมือนกัน ประมาณว่าแค้นฝังหุ่นด้วย ถ้าโกรธใคร แค้นใคร ยากที่จะลืม ถ้าได้ลองเกลียดใครแล้ว อาจจะเกลียดไปจนวันตายได้ ต่อให้ คุณโกรธใครแล้วคุณ วันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะปรับความเข้าใจกันคืนดีกัน แต่เรื่องที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือว่าเคยทำผิดต่อคุณเนี่ย มันจะยังฝังใจคุณอยู่ ต่อให้คุณยอมอภัยให้ แต่ถามว่าลืมไหม ไม่ลืม ไม่ลืมแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อะ อืม อาจจะโอเค ไม่โกรธไม่เคืองและไม่อะไรละ ไม่ ไม่ได้สนใจแล้ว แต่ว่า ถามว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไปรู้สึกเหมือนเดิม ไว้ใจเหมือนเดิม ให้ใจเขาเหมือนเดิมไหม ไม่ได้ คุณทำแบบนั้นไม่ได้ อะไรเขาจะมองคุณขาดขนาดนั้น เขามองคุณแบบนี้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแค้นฝังหุ่นอยู่เหมือนกัน Hope อ่า แต่เขาก็มองว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนไม่ได้ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ รวมถึงโชคชะตาของคุณด้วย ถึงคุณจะมีความแค้นฝังจิตฝังใจนะคะ แค้นฝังหุ่น แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันด้อยค่า คุณไม่เคยด้อยค่าตัวเอง ตรงนี้แหละที่ทำให้เขามองว่าเออคุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองอะคุณมีความแบบมั่นใจสูงอะไรอย่างเงี้ย คุณยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องเจอความรักดีๆ ฉันต้องเจอคนดีๆ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ คุณดูมีความหวังตลอด คุณไม่เคยพ่ายแพ้ ไม่เคยยอมแพ้นะคะ ไม่เคยสิ้นหวังอะ เมจิกเนี่ย อืม คุณดูเป็นคนที่มีความฝัน มีความหวัง ไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์นะ เรื่องอื่นๆก็ด้วย คุณอาจจะแบบ เออเป็นคนที่ชอบคิด ชอบฝัน ชอบจินตนาการว่า เอ้ย ฉันอยากทำนู่น ฉันอยากทำนี่ ฉันอยากมีนั่น อยากมีนี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูมีความหวัง แล้วก็มีความพยายามที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยนะคะ และคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ มี potential คือมี มีศักยภาพ มีความสามารถ ที่จะทำให้สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงได้ รวมทั้งมีโชคด้วย มีโชคช่วยด้วยนะ เขามองว่าคุณเป็นคนโชคดี อุ๊ย Goddess เนี่ย คุณเป็นคนที่มีพลังงานแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบตัวพ่อตัวแม่ อืม ดูเป็นคนที่ต่อให้จะถูกทำร้าย ถูกทำให้เสียอกเสียใจมามากแค่ไหน คุณสามารถที่จะลุกยืนขึ้นมาใหม่และเป็นคนที่รักตัวเองและดูแลตัวเองได้อย่างดี ถึงแม้ว่าไอ้ความโกรธ ความเกลียด ความเจ็บปวดเนี่ยมันยังอยู่ในใจคุณ แต่คุณไม่ได้จมปลัก คุณไม่ได้แบบว่า เอ่อ เสียใจเจ็บปวดแล้วคุณจะต้องโทรม ต้องแบบว่า เอ่อ ดูหงอยเหงาเศร้าสร้อยอมทุกข์อะไรอย่างนั้นอ่ะ คุณไม่เป็นแบบนั้น คุณจะต้องทำให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่คนอื่นเขามองมานะคะ Passion โอ้ คุณมีไฟค่อนข้างแรงสูง คุณเป็นคนที่มี passion รุนแรงนะคะ มี passion มีความปรารถนาที่ ค่อนข้างที่จะ สูงอะ ดูมี power นี่แหละในเรื่องของความความหวังความพยายาม เขาถึงมองว่าคุณเป็นคนที่ มีความอดทนและมีความพยายามค่อนข้างสูง เป็นคนที่ถ้าอยากได้อะไรต้องการอะไรเนี่ย คุณจะพยายามทำให้ได้มา แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่ยอมถอดใจหรือยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ถ้าลองได้รักใครแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณ คุณจะพยายามอย่างเต็มที่ ถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆ คุณ คุณไม่ปล่อยมือหรอก คุณไม่ยอมแพ้ไม่ยอมจบหรอก อืม โอเค นี่ก็คือสิ่งที่ที่เขามองคุณนะ ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไม่ดี จริงๆมันก็ไม่เชิงไม่ดีเนาะ มันก็ นิดนึงแหละ อืม อาจจะมี อาจจะมีแบบ เออมองว่ามีอีโก้ค่อนข้างสูงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่า เออ แล้วก็มีบางคนนะคะที่เขามองว่าคุณบางครั้งเนี่ย คุณดูเป็นคนใจร้อน ใจร้อนเหมือนกันแบบเป็นเป็นสายลุยเป็นแนวแนวลุยลุยอ่ะ ไม่ใช่คนสงบปากสงบคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าสมมุติว่าอะไรที่ไม่ถูกใจ คุณก็แบบปรี๊ดขึ้นทันทีเลยอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่คนที่แบบว่า อ๋อค่ะค่ะอะไรอย่างงี้นึกออกปะไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรใครง่ายๆอ่ะ ถ้าคุณเห็นว่ามันไม่ถูกต้อง หรือใครที่ทำอะไรไม่ถูกไม่ควรกับคุณทำอะไรผิดกับคุณทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจอ่ะ คุณก็ฉะทันทีเลยอย่างเงี้ย อืม แล้วบางคนเขาก็จะมองว่าคุณดูเป็นคนใจร้อนนะ ดูเป็นคนแบบ เออ ไม่ยอมใครอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านให้แล้วสำหรับสิ่งที่คนรอบตัวเขาคิดกับคุณ โอเคนะคะ จบแล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ